ดังบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุคนค่ะ สวัสดีพี่น้องสู้ขู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มากับคุณแม่นะคะพบพอก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่านะคะมื้อนี้มากับเมนูตำเส้นเล็กลูกชิ้นปลาพี่น้องเอซิสซอรี่ก็มีแมงจีนูนว่าซั่นแมงจีซอนผักกับผักแก้มมีผักซีราวบักเขือน้อยบักเขือลวกผักกาดค่ะพี่น้องเอ้ยมาค่ะเมนูอีสานบ้านเฮาแม่นำเลยค่ะวันนี้มากับคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดี เอฟ ซี นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก้อยซ่ากินแซ่บในเด้อค่ะพี่น้องกลับมาอยู่เมืองไทยเฮาแล้วค่ะประมาณมาได้ประมาณสิบกว่ามื้อนี่แหละ
สิบสองเนี่ย
สิบสองมื้อมามามาเว้าหลายยายห้างแมวสอมบ่
ตักใส่
เส้นเล็กเด้อค่ะบ่เป็นขนมจีนสร้างขนมจีนมาอยู่ค่ะพี่น้องถ้ารออุดหนุนในเด้อค่ะขนมจีนแบรนด์กินแล้วรวยนะคะพี่น้องเออแบรนด์น้องใหม่เลยกินแล้วรวยเป็นขนมจีนอบแห้งนั่นแหละค่ะพี่น้องก็เคยเฮ็ดหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่าเฮาบ่ทันมีเวลาเต็มที่กับการเฮ็ดนะคะลูกชิ้นปลามะเขือมามา
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมอร่อยบ่แม่ อืม
พอเผ็ดพอดี
เส้นเล็กแล้วค่ะผู้ใดอยากก็ลองตามเบิ่งผู้ใดเคยตำแต่ขนมจีนแซ่บเด้อม่วนผักใส่บัดนี้อือหือเขือของโปรดหยุดซ่อนอืมมีผักบุ้งลวกน้ำอืมบ่ตำเผ็ดแห้งแม่กินน้ำอืมผักขออนุญาตใส่มือน้ำเด้อพี่น้องนั่นสิแซ่บพุ่นล่ะอื้อหือแห้งจนบ่มาเอาลูกชิ้นปลาบ่ครับบ่เผ็ดเด้อ
ไปมากไปได้บัด
มันน้ำไม่ไปเถาหน่อยเด้อ
อืม
อืมอืม
เนี่ยตาบ่กิน
เห็นไหมอันนี้ไม่เผ็ด อืม
ก็สอกินของกัน
อืม พอมา ตำเส้น ให้ประกอบความ
ปอกกับมือ
พ่อปะ
อืม
อืมคุณยายพ่อเหรอ ยำเผ็ด เพ่งนางอยู่ปะอืม เอาหยัง อืม อืม
มันอันนี้
อืมน้ำไม่หอมแล้ว เอายังเลย
แล้วแล้วได้ยินแล้ว
อร่อยมาก อือ
กินกับลูกตานะ อืม อืมอืมอืม
อืม เพื่อนกาไม่กินน้ำ เมื่ออันหมู่บ้านไปแลนด์ดาวเลย เพื่อนกา อืมอาจารย์ไม่เถาแหละ มุมในบ้านคือเก่า หนอกมันห่อน
โต
แมงทอด อืม หอมตะไคร้ เปลี่ยนท่านั่งแป๊บ เอิญพอไหม
พอมากิน
อืม อืม หวานจีลูกชิ้นปลา ข้างเทิงมันค่อยบ่ถือน้ำ อืม เอาเส้นปะ
เอา
ตำเส้นเล็ก เทียมออกฮะ อืม มะเขือ เขือต้ม อืม ป๊าด ลูกชิ้นปลาบักหลายหนึ่งเด้อ ถุงหนึ่ง หวานดีแม่ว่ะลูกชิ้นปลาของเพ่ง อร่อยอยู่นะ เอาอีแมงกินนู่นด้วยเนี่ยน้องดำๆน่ะ แมงกินูน อือหือ บ่าวเด็กกำลังเฮ็ดบ่าวส่งลูกค้าอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าอยู่บ้างมากิน
ค่ะอิ่มละ
อืม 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 เขือเปราะ อืม เอาไหม อืมสวยมากเลย
กินด้วยครับ ไม่ได้ไม่ปะ
เบาดีพี่น้อง อือหือ เอาของลูกชายเธอ ข้าวไหม
สวัสดีครับ
แม่ง หวานดีเลยลูกชิ้น
อืม สดนะ
อืม เอาท้องพี่ด้วย เส้นเล็กจะซื้อมาให้ก๋วยเตี๋ยวเผื่อ อืมไม่เบื่อเทีย หลายครั้งน่ากิน อยู่บ้านถ้าเบื่อน่ากินดีๆพี่น้อง อิ่มเจ้าเขา
มา
อืมมันหลาย มันเขาแล้วกินแต่บหลายแล้วอย่างเผ็ด
อืม
เป็นยังไง กินไปกินมาเผ็ดเสร็จแล้ว อืม อืม แซ่บอัศจรรย์ใจ ห้อยก็มือสิบมืออ่ะจุกก็มือ
อืม สอง
อืม แดดครับ เฮ็ดแคบหมูอยู่พี่น้อง ดากอยู่
เฮ็ดแคบหมูบ่แดด
อืมเดี๋ยวมาแห้งเนาะ เดี๋ยวจะเตี้ยวพอแห้ง
นี่คึม
อืม อิ่มขอน้ำหน่อยครับ
เด็ก
อืม
ตอนนี้ไปกินเนี่ย
อืม แห้งสมแหม
แค่ หน่อย
อืม เฮ้ย แบบครับ พี่น้องอยากเห็นเมนูใดก็บอกได้เด้อพี่น้อง มาหาบาทคิดบอกเด้ อิ่มมันต้องกินหลายเนาะ อืมอันนี้ขม พักแค่เอา ขมแห้ง
จ้ะ
อืม ขมมากมาก โอ้ย อืม อืม
เห็นไหม
มาเราเพลง น้ำตาลยังก่อน น้ำตาล
เช็ดสิครับ
อันนี้เพลง มันจะไปกัดเบาพอเด้อ ตาล มาหน่อยพี่น้อง
ไหน
มีสองเดือนเนี่ย ปิดตู้
ดู
อืม
ตัวนี้พี่น้อง
แซ่บหลาย หมาหน่อย จักเดือน
เดือนครึ่ง
เดือนกว่าๆตั้งเป็นตาสั่ง
เจ็ด
เอ้า แซ่บอยู่พี่น้อง ใส่บักกอกพร้อมหวานบักกอกนำแม่ง
มีเลยบ่อยาก
อืม
ไม่หลาย
อืมหลายอย่าง
พี่น้อง
ไปแล้วค่ะ